สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับวิชาภาษาไทย ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 อีกครั้งนะคะ และในวันนี้เราจะมาเรียนกันเรื่อง บทอาขยาน วิชาเหมือนสินค้านะคะ ซึ่งเนื้อหาสาระสำคัญนั้นผู้แต่งเปรียบเสมือนวิชาเหมือนสินค้าอันมีค่าอยู่แดนไกล และเปรียบร่างกายของคนเราเหมือนเรือสำเภาที่กำลังแล่นอยู่กลางทะเลอันกว้างไกลนั่นเองนะคะ การศึกษาเล่าเรียนเหมือนกับการเดินทางโดยเรือสำเภาเพื่อสาะแสวงหาสินค้าที่มีค่าก็คือวิชาความรู้นั่นเองนะคะ ซึ่งผู้เรียนจะต้องอาศัยความเพียรพยายามเป็นที่ตั้ง และทุกส่วนของร่างกายเราต้องทำงานประสานกันเหมือนส่วนประกอบต่างๆของเรือรวมกันนั่นเองนะคะ ทั้งยังต้องมีสติรู้จักควบคุมตนเอง และใช้ปัญญาพิจารณาแก้ไขปัญหาและอุปสรรคทั้งปวงด้วยนะคะ ทั้งยังต้องมีความขยันอดทนมุ่งมั่น มีความตั้งใจจึงจะสามารถแล่นฝ่าคลื่นลมมรสุมไปเสาะหาวิชาความรู้มาได้นะคะ เดี๋ยวเราไปชมคลิปวิดีโอกันนะคะ ซึ่งในคลิปวิดีโอเนี่ยจะมีให้เราฝึกอ่านบทอาขยานด้วยนะคะ นักเรียนอย่าลืมฝึกอ่านฝึกท่องกันให้ได้ด้วยนะคะ เมื่อเราเปิดเรียนปกติแล้วเราจะมาท่องพร้อมกันอีกครั้งหนึ่งค่ะ และเมื่อนักเรียนชมคลิปวิดีโอจบแล้วนะคะ อ่านหนังสือทักษะของเรา วรรณคดีลำนำของเรานะคะ เพิ่มเติม และทำแบบฝึกทักษะของเราด้วยค่ะ แล้วกลับมาพบกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ
บทอาขยาน วิชาเหมือนสินค้า น้องๆครับ ต่อไปเรามาเรียนรู้เรื่องการท่องบทอาขยานกับพ่อและกิ่งพร้อมๆกันเลยนะครับ ถ้าพร้อมแล้วเราไปดูพร้อมๆกันเลยครับ ทำอะไรอยู่กิ่ง
กิ่งกำลังฝึกท่องอาขยานอยู่ค่ะพ่อ
ไหนพ่อขอดูหน่อยสิ กิ่งรู้ไหมว่าพ่อมีหลักการท่องจำบทอาขยานด้วยนะ
จริงเหรอคะ คุณพ่อช่วยสอนกิ่งหน่อยได้ไหมคะ
ได้สิจ๊ะ แต่ก่อนที่พ่อจะสอนวิธีท่องบทอาขยาน กิ่งต้องรู้ถึงประโยชน์ที่จะได้ในการท่องบทอาขยานก่อนนะกิ่ง
ค่ะคุณพ่อ
การท่องจำบทประพันธ์ การท่องจำบทประพันธ์จะมีประโยชน์ต่อชีวิตมากหากบุคคลนั้นเห็นความงดงาม ความไพเราะของภาษา เกิดความซาบซึ้ง ได้ความหมาย ข้อคิดที่มีคุณค่า ประทับใจ ได้แนวทางในการแต่งคำประพันธ์ที่ชอบ และภูมิใจในภาษาไทย เข้าใจไหมกิ่ง เวลาที่กิ่งอ่านบทอาขยานแล้วกิ่งรู้สึกแบบนี้หรือเปล่า
ค่ะ หนูรู้สึกภาคภูมิใจที่ได้เกิดเป็นคนไทยที่มีวัฒนธรรม ขนบธรรมเนียมที่งดงามแบบนี้ และที่สำคัญ หนูก็ดีใจที่ได้เกิดเป็นกิ่งของพ่อด้วยค่ะ
ปากหวานจังนะ อ่ะ ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวเรามาเรียนรู้เรื่องวิธีการปฏิบัติการท่องจำบทประพันธ์กันดีกว่านะ
ค่ะ
วิธีปฏิบัติการท่องจำบทอาขยานมีดังนี้ ทำความเข้าใจคำศัพท์และความหมายของเรื่องในบทที่ท่อง อ่านเป็นทำนองเสนาะเพื่อให้ได้ความไพเราะของบทร้อยกรอง ถ้าเป็นบทร้อยแก้ว อ่านโดยใช้น้ำเสียงที่เป็นธรรมชาติ มีการเว้นจังหวะ การเน้นเสียง เพื่อให้ได้อารมณ์และความรู้สึก หาแนวคิดหรือข้อคิดจากบทประพันธ์ เพื่อนำไปใช้ประโยชน์ ท่องบ่อยๆ เพื่อให้จำได้ขึ้นใจ เกิดจินตนาการและมีความสุขขณะท่อง นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 มีทั้งบทอาขยานหลักและบทอาขยานรอง บทอาขยานหลัก หมายถึง บทอาขยานที่กระทรวงศึกษาธิการเป็นผู้กำหนดให้นักเรียนท่องจำเหมือนกันทั่วประเทศ คือ ตนเป็นที่พึ่งแห่งตน วิชาเหมือนสินค้า ต่อไป คือ บทอาขยานเลือก หมายถึง บทอาขยานที่นักเรียนเลือกท่องตามความสนใจ มิได้เป็นการบังคับ โดยอาจเลือกท่องจากบทอาขยานที่กระทรวงศึกษาธิการคัดเลือกไว้ หรือบทประพันธ์ที่ครูผู้สอนแนะนำเพิ่มเติม หรือเป็นบทอาขยานที่นักเรียนชอบ นักเรียนแต่งเอง หรือผู้ปกครองผู้มีความสามารถในท้องถิ่นแต่งขึ้นก็ได้ บทอาขยานรองหมายถึง บทอาขยานที่ครูผู้สอนหรือสถานศึกษาเป็นผู้กำหนดให้นักเรียนท่องจำเสริมจากบทอาขยานที่กระทรวงศึกษาธิการกำหนด เป็นบทร้อยกรองที่มีลักษณะตรงตามหลักเกณฑ์การคัดเลือกบทอาขยาน อาจเป็นบทร้อยกรองที่แสดงภูมิปัญญาท้องถิ่น เช่น เพลงพื้นบ้าน เพลงกล่อมเด็ก ค่าวชอ พญา เพลงชาน้อย เพลงเรือ บทกวีร่วมสมัยที่มีคุณค่า และอื่นๆ โดยกำหนดให้ท่องจำภาคเรียนละ1บทเป็นอย่างน้อย เป็นยังไงบ้างครับน้องๆ ได้รับความรู้จากคุณพ่อของกิ่งกันไปพอสมควรเลยนะครับ
พ่อคะ เดี๋ยวพ่อช่วยสอนอ่านบทอาขยาน เรื่องวิชาเหมือนสินค้าให้กิ่งหน่อยได้ไหมคะ
ได้สิ ถ้าอย่างนั้นเรามาเริ่มจากการอ่านแบบธรรมดากันก่อนดีกว่านะ
ค่ะคุณพ่อ
ถ้าอย่างนั้นเรามาเริ่มอ่านไปพร้อมๆกันเลย
วิชาเหมือนสินค้า วิชาเหมือนสินค้าอันมีค่าอยู่เมืองไกล ต้องยากลำบากไปจึงจะได้สินค้ามา จงตั้งเอากายเจ้าเป็นสำเภาอันโสภา ความเพียรเป็นโยธาแขนซ้ายขวาเป็นเสาใบ นิ้วเป็นสายระยางสองเท้าต่างสมอใหญ่ ปากเป็นนายงานไปอัชฌาสัยเป็นเสบียง สติเป็นหางเสือถือท้ายเรือไว้ให้เที่ยง ถือไว้อย่าให้เอียงตัดแล่นเลี่ยงข้ามคงคา ปัญญาเป็นกล้องแก้วส่องดูแถวแนวหินผา เจ้าจงเอาหูตาเป็นล้าต้าฟังดูลม ขี้เกียจคือปลาร้ายจะทำลายให้เรือจม เอาใจเป็นปืนคมยิงระดมให้จมไป จึงจะได้สินค้ามาคือวิชาอันพิสมัย จงหมั่นมั่นหมายใจอย่าได้คร้านการวิชา
เป็นยังไงบ้างกิ่งพอจะอ่านได้ไหม
ได้ค่ะพ่อ
ถ้าอย่างนั้นเรามาเริ่มอ่านแบบทำนองเสนาะกันบ้างดีกว่า
ค่ะ คุณพ่อ
ถ้าอย่างนั้นเรามาเริ่มอ่านไปพร้อมๆกันเลย
วิชาเหมือนสินค้า อันมีค่า อยู่เมืองไกล ต้องยากลำบากไป จึงจะได้สินค้ามา จงตั้ง เอากายเจ้า เป็นสำเภา อันโสภา ความเพียรเป็นโยธา แขนซ้ายขวา เป็นเสาใบ นิ้วเป็นสายระยางสองเท้าต่างสมอใหญ่ ปากเป็นนายงานไป อัจฉาใส เป็นเสบียง สติเป็นหางเสือ ถือท้ายเรือไว้ให้เที่ยง ถือไว้อย่า เอียงตัดแล่นเลี่ยงข้ามคงคา ปัญญาเป็นกล้องแก้วส่องดูแถวแนวหินผา เจ้าจงเอาหูตา เป็นลาตา ฟังดูลม ขี้เกียจคือปลาร้าย จะทำลายให้เรือจม เอาใจ เป็นปืนคม ยิงระดม ให้จมไป จึงจะได้สินค้ามาคือวิชา อันพิสมัย จงมั่นมั่นหมายใจ อย่าได้คร้านการวิชา
โอ้โห คุณพ่ออ่านไพเราะมากเลยค่ะ
ขอบใจมากจ้ะกิ่ง กิ่งอยากรู้เรื่องกาพย์ยานี11ไหม
อยากรู้ค่ะพ่อ แล้วกาพย์ยานี11นี่ต่างกับกลอนอย่างไรคะ
ต่างกันที่กาพย์ยานี11จะมี11คำวรรคหน้า5คำวรรคหลัง6คำแต่กลอนนั้นมี8คำในแต่ละวรรคจึงเรียกว่ากลอน8หรือกลอนสุภาพ
แล้วแต่งกาพย์นี่ยากไหมคะ
ไม่ยากหรอกกิ่งถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวพ่อจะอธิบายเรื่องกาพย์ยานี11ให้ฟังนะ
ค่ะ
กาพย์ยานี11เป็นคำประพันธ์ประเภทร้อยกรองชนิดหนึ่งมีรูปแบบดังนี้1บทมี2บาทคือ บาทเอกและบาทโทแต่ละบาทแบ่งเป็น2วรรควรรคหน้า5พยางค์หรือคำ วรรคหลัง6พยางค์หรือคำต่อไป การสัมผัสกาพย์ยานี1บทมีสัมผัสบังคับ2คู่คือคำที่5วรรคที่1สัมผัสคำที่1หรือ2หรือ3ของวรรคที่2คำที่6วรรคที่2สัมผัสคำที่5ของวรรคที่3สัมผัสระหว่างบทคำที่6วรรคที่4สัมผัสกับคำที่6วรรคที่2ของบทต่อไป
โอ้โห คุณพ่อเก่งจังเลยนะคะ
ไม่ได้เก่งหรอกกิ่งเพียงแต่เป็นศิลปะวัฒนธรรมของประเทศไทยที่ควรจะอนุรักษ์ไว้ก็เท่านั้นเองเข้าใจไหมกิ่ง
เข้าใจค่ะคุณพ่อ
เป็นยังไงบ้างครับน้องๆคงจะเข้าใจเรื่องกลอนกันดีเลยใช่ไหมครับ น้องๆครับวันนี้อย่าลืมกลับไปทบทวนเรื่องที่ได้เรียนรู้ไปในวันนี้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้หมดเวลาแล้วสวัสดีครับ